โอเคไปโหลด กดโหลดอ
빛의 축복.
กูกดผิด
ต้องหลบตัว
빛의
แป๊บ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 กูลงเน็ตอยู่ครับ
ขนาดว่า
กูอ่าน
อะไร
ช็อกเว็บที่ทีเดียวคีสองพันสาม
เฮ้อ
กูใส่เพจคีไปแล้วกูยังไม่เคยลองลง เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวปัดโลด้า
กูเดาสกิลรีไม่ทันไว้ของกู ไอ้กูแต่ว่าคือแม่งแรงเลยกูดาวรีไม่ทัน ถ้าเกิดใส่เยอะกว่านี้ก็คงไม่ถึง ไป
แกนคอร์ด
เอสแกนคอร์สคือมันสีแดงเลยนะที่กูเห็นอะ เท่มากแกนคอร์สสีเลือด
เออ
เออ อ่านดูดิโหดมากที่นี้ เหี้ยแกนคอร์สที่โคตรแรง
เฮ้อ
อะไรนี่ ก็ได้แล้วแต่แกถ้าของอ่านมันเยอะกว่า
บัตรโลได้แล้ว
เหี้ยแม่งไม่โดนเลยสไนแรก อ่านล่างมัน
กี่ฮิตวะน่ะแปดสิบกว่าฮิต
ไปแล้วนิก ไอ้รถกูลงเนสอยู่อะ
ติดอะไรวะ
เกลียดสายฟ้ามึง เวท อยาก
เออ ลืมพกยามานา มาวะ ใช้ยาแคสก็ได้วะ ก็ได้ใช้มาตั้งนานแล้ว
เจทีมระเบิดแรงไปแล้ว <laughs> สงสารลิน
เสาฮิวลงแล้วนะ
โอ้ครับ เอาไว้ครับ เสาคิวลงตอนนี้ต้องรีบเก็บเลือดไว้ให้มากที่สุดก่อน
ไม่รู้คาบชาแมนตัวนี้เสร็จสองตัวนี้เสร็จแล้วมาใกล้ๆกูด้วย
ครบแล้วอ่ะ กูลืมไปว่ากูยา เอช พี หมดนี่หว่าแม่ง
ฟันโลได้
ฟอนโลด
<laughs> ฟันโลได้อีกแล้ว
อะไรไม่ดักเอลมาบัฟแล้วมึง อย่าบัฟโจมตีคูณสองพ่อตาย ตั้งจะมี ไปสิ
เฮ้ย ไปช่วยป้าคีมาสิวะ
โลโลโลกูกำลังนี่อยู่ เยอะ
กูไม่ได้ฮิวได้ถี่ขนาดนั้น
อันอะไร โป้มึงดาร์กเอลมันเตะกูลอยแวด
ไล่ฮิวให้ไม่ไหวอะเดินห่างกันแล้วเกิน
อืมต้องเดินทางสิมึงก็อยู่เกาะโอ้พ่อ
ไปแล้วหนึ่งศพ
เรียกตัวอะไรไปวะขาวอยู่เนาะขาวไฟนี่วะ รับอันแม่งโคตรดีจะได้
แกนคอก ตายซะ
มาแล้วครับเอเอ เชือดคอแล้วครับเชือดคอ แหวก
เขาโหดจริง โอ้ย เสาฮิวลงแล้วเอา
ต้องตายกัน ไม่ทันไม่ทันจะหลบเอเอเจ็บเลย กูไม่ให้มันขยับง่ายๆหรอก
ท่าอะไรของมันวะ โดนแต่ตู
ท้าปาขวา
ปาไประเบิดก็ไม่ว่าหรอกนะแม่งโดนหลายฮิตเหลือเกิน
เออดิ เจ็บนะมึงถ้ามันรับคูณสองอยู่อะ วัดรถอะ
ด่านย้ายแม่งฟันโลดาแล้ว
รับคูณสองแล้วมึง เย้เย้โอ้มึงเกือบตาย
โดนเท่าไหร่วะลุง
สามพัน
อุ้ยอุ้ยโดนแม่งชน
อย่าไปโดนคลื่นมันเชียวนะคลื่นมันก็เจ็บเหมือนกัน
วัวบ้าแม่งมาแล้ว
แล้วมันมันต้องตามระเบิดกู กดโรด้า ป้องกับว่าตาย
เล่นพีแล้วสบายว่ะ ยังไม่ตายทั้งตัวเลยลูก
ไม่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 ของกูคือนี่ไงโดนฟอร์ดฟอร์ดโรด้าห้ามใช้ skill อะมึงโคตรเกลียดอะมึง
ก็ท่าเดียวกับ Mercenary นั่นแหละ
ปังปังปัง
เอ๊ะแม่งวาคูแม่งวาคูสองอีกแล้ว
ทำไมมันฆ่าฆ่าที่นี้มันฆ่าไวกว่าที่ที่มึงไปปกติ
อย่าลืมบัฟกูก็เพิ่มพลังโจมตีเวทนะเว้ย
เออรู้
ไม่เบาลงนะ
เจ๊คิมตายแล้ว เกือบเกือบตาย
มันยืน
แป๊บนึงพี่อันมันปาขวานใส่กูอยู่กูไปหาว่ามึงไม่ได้ เดี๋ยว ตายนะมึง
อุ้ยอุ้ย
เดี๋ยว หลบไม่ทัน
อุ้ยกลัวระเบิดหรือไงวะ โอ้ย
เฮ้ย
ไว้
คือปัญหาจากอมตะตอนสตาร์ทพ่อมึง
ไว้ฝัดโลได้แล้ว
อย่าให้มันชาร์จพลังตกนะมึง
ชาพลังบ้าอะไรตัวใหญ่อย่างเงี้ยแหละแกนคอร์สตีนักแล
ถ้ามันไถ่ตามแกนคอร์สมันก็โอ้ป้อง
ลุงมันไม่ต้องไถเลยเพราะว่าตัวมันใหญ่มากจะโดนหลายฮิตพร้อมกันได้อะ อ้วอ้ว
โอ้โห ยอมตายไม่ไหวว่ะมัน
ใจเย็นลุงใจเย็นมันจะนั่นแหละ
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
โดนชาร์จโบระเบิดหัวไปแล้ว
รอ กูรอเกิดแล้วมึง
โดนไลนิ่งบอลระเบิดหัวไปแล้ว
เซ็งกว่าแกตายเราไม่ได้ตังค์เนี่ยแหละ ตัวซื้อขึ้นมาใหม่
ลุงถ้าตายอยู่ไม่ได้สุ่มของนะ
รู้
สองแสน point double S
ก็นี่ไงเกิดมาแล้ว ไม่พอพอมันจบผ่านปุ๊บมันจะนั่นเลยแกมันจะนั่นได้เกิดมาใหม่
อ๋อ
เปิดชุบ อย่าไม่มีใครได้กล่องทองเลยสักคน
แป๊บ
แล้วกูกล่องทองแต่ละคนนะมึง เอ๊ะ
โอ้โห ดูกล่องทองเอเชียนมัฟของซอสเซอร์เลส เอเชียฮิวซอสเซอร์เลสมีแต่ของซอสเซอร์เลสจริง
กล่องนรกมาแล้วเนี่ยแหละกล่องทำของล้วน
อือหือ อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้อันนี้ขอ potential powder ancient hat นี่ของเคลิก
เคอริกกูไม่เอา
ของผม
เอาไป
ใครได้วะอ๋อได้ Anima powder ไม่เอา
แป๊บหนึ่งกูเก็บตังค์กัน
potential powder Herba powder ไม่เอาใครถ้าถ้าโซเฟีย powder ผมขอ อันนี้เอาอันนี้ขออันนี้ขอ
เดี๋ยวเขาเดี๋ยว ถ้าเป็นสีแดงเอ้ยเออถ้าเป็นโซเฟียความจริงกูต้องใช้แต่ช่างมัน โซเฟีย
ไม่ได้วะ เขาบอกว่าขอแล้วนะ
ไอ
โซเฟีย powder อะ
ลินมันไม่รู้
เดี๋ยวไปถ่ายไว้จากดีเอาทีหลังก็ได้
ถ่ายไม่ได้มันมันผูกติดป่าวะไปดูกัน
ไม่ผูกไม่ผูกของทำไม่ไม่
ผูกมัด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 
ผูกโอ้โห งั้นก็ไอ้นี่ไงซีลทั้งชุดอะลุง เก็บไปเยอะๆแล้วซีลทั้งชุด
เออดิ
ไว้เพจขอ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 
แกมบิ ไม่ทันละอ่ะลินได้
ลินได้วินเพจไม่เอา อันดอนิ่งเพจไม่เอา
อันนี้อันนี้ตัวใครตัวมันนะ ได้กันแล้วค่อยแบ่งกันทีหลัง
นี่นี่เอาเฉพาะของที่ตัวเองใช้นะเว้ยของคนอื่นไม่เอาหรอกนะ ทาร่าของซอสเซเลนไม่เอาเมจิกอีบอนนี่ลิงเอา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 ได้เอนเชียนาเมอร์เอา
เสียซอฟเซอร์เลย
ได้
ของวอลลี่
เจ็ด
ได้เพจเพิ่มเมจิมาวะ ทำไงดีวะ